มีเสาไฟอยู่ในจิตรกรรมด้วยค่ะ เขาว่ากันว่าจิตรกรรมฝาผนังถึงเป็นพุทธประวัตินะคะ แต่ก็จะมีการสอดแทรกวิถีของชาวบ้านในยุคยุคนั้นลงไปในจิตรกรรมด้วยค่ะ เราชมภายในพระอุโบสถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆวัดกัน ก่อนที่จะไปนมัสการหลวงพ่อโตหรือพระมหาพุทธพิมพ์กันค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ มีการปฏิสังขรณ์วัดเกศไชโยทั้งพระอาราม ซึ่งใช้เวลาปฏิสังขรณ์นานถึง แปด ปีทีเดียว โดยมีการรื้อฐานองค์พระเดิมที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตสร้างไว้แล้วทลายลง แล้วสร้างขึ้น